บ้านเกิดชัยภูมิ นุ่น รมิดา พา หลุย ช่วยพ่อทำสวน โดนว่าไม่คู่ควร เศร้าใจคนรักไม่เคยปกป้อง บ้านเกิดชัยภูมิ นุ่น รมิดา พา หลุยส์ สก๊อต กลับไปไหว้พ่อตาช่วยทำไร่สวน วันนี้เราพาไปเยี่ยมบ้านดาราไกลถึงจังหวัดชัยภูมิ ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นดาราสาวชื่อดัง นุ่น รมิดาประภาสโนบล ที่มีผลงานละครผ่านตามมาแล้ว มากมายอาทิลูกทุ่งหารสองเทพธิดาโรงงาน คุณพ่อรับจ้างและล่าสุดนายกระจอกและรักของนายดอกไม้บ้าน หลังอบอุ่นแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ทั้งภูเขาและต้นไม้บนเนื้อที่หนึ่งไร่ที่คุณพ่อคุณแม่ของนุ่นอยู่มาร่วม สิบเอ็ด ปี กับลูกสาวสองคนคือพี่น้องพี่สาวคนโตและน้องนุ่นลูกสาวที่แสนสนของคุณพ่อคุณแม่บ้านของนุ่นเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่ชั้นล่างเป็นพื้นที่ขยะเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้าและของใช้ในครัวเรือนต่างๆตัวบ้าน ตั้งอยู่บริเวณตลาดบ้านยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิคุณพ่อของนุ่นบอกกับเราว่าตอนเด็กนุ่นและพี่สาวโตมาบริเวณบ้านพักครู ซึ่งเมื่อก่อนคุณพ่อเคยอยู่เพราะคุณพ่อรับราชการก่อนที่จะมาชี้บ้าน หลังปัจจุบันทำให้มีครูผู้หญิงช่วยดูแลนุ่นและพี่สาวและนุ่นก็ชอบบ้านหลังนั้นมาก พอมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนุ่นจะบอกให้กลับไปอยู่บ้าน หลังเดิม เพราะนุ่นเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายคุณพ่อบอกว่าบ้าน หลังนี้คุณพ่อกับคุณแม่อยากเก็บไว้ให้นุ่นและพี่สาว และยังมีโครงการจะสร้างบ้านใหม่อีกหนึ่งหลังข้างหลังบ้านที่อยู่ปัจจุบัน จะให้เป็นแบบเรือนไทยสมัยก่อนเพราะนุ่นเป็นคนที่ชอบอะไรที่เงียบๆแจงตั้งใจจะสร้างไว้ให้กับลูกสาวเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัย มุมที่นุ่นชอบก็เป็นมุมห้องรับแขกบรรยากาศหน้าบ้านที่ติดกับถนนมองรถผ่านไปผ่านมาก็เพลินดี ตรงข้ามบ้านเป็นป้อมตำรวจก็ทำให้อุ่นใจด้วย อากาศที่บ้านก็จะเย็นสบายด้วยค่ะที่บ้านจะขยะของสารพัดเลยค่ะก็จะมีคนในชุมชนนั่นแหละที่มาซื้อค่ะแล้วที่บ้านนุ่นจะเป็นบ้านคนไทยต่างจังหวัดที่จะไม่กั้นห้องนอน จะเปิดโล่งบ้านชั้นบนจะมีห้องนอนอยู่ห้องเดียวแล้ว จะมีพื้นที่เยอะมาก เวลาเพื่อนๆมานอนก็จะสนุกสนานกันมากค่ะปกติถ้านุ่นกลับมาจะมานอนกับคุณพ่อคุณแม่ เพราะตั้งแต่โตมาหลังจบจากป หก ก็ไปเรียนต่อที่โคราชไปอยู่บ้านญาติตลอด จะกลับบ้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้ทำห้องนอนส่วนตัวเอาไว้พอกลับมาก็อยากจะนอนกับพ่อแม่ค่ะจริงๆนุ่นมีหลายบ้านคือบ้านญาติที่โคราช ซึ่งนุ่นก็จะอยู่กับเขาเลย แต่อยากอวดบ้านหลังนี้ว่าเป็นบ้านคลาสสิกในชนบทที่คนไม่ค่อยเห็นบ้านลักษณะนี้กันแล้วส่วนใหญ่ จะเป็นบ้านแบบตึกหรือดูทันสมัยหน่อยชอบบ้านหลังนี้ที่ดูสงบไม่วุ่นวาย เป็นชุมชนต่างจังหวัดที่คนน้อยแต่ถ้านุ่นอยู่บ้านก็จะไม่ออกไปไหน เลยช่วยแม่ขยะของทำงานบ้านแล้ว ก็นอนค่ะเป็นการพักผ่อนจริงๆ กว่าจะดังเปรี้ยงเป็นที่รู้จักของแฟนละคร ซึ่งในระหว่างรอความปังนุ่นก็ไม่เคยยอมแพ้แม้จะท้อบ้างแต่เธอก็ไม่ถอยขอก้าวข้ามผ่านมาถึงจุดที่ฝันได้สำเร็จ เช่นเดียวกับความรักกับพระเอกซุปตา หลุยส์ สก๊อตที่นุ่นก็ใช้เวลาพิชิตคำว่าตัวเองไม่เหมาะสม เป็นแฟนของหลุยส์ได้สำเร็จ เช่นเดียวกัน โดยเจ้าตัวเผยว่าทุกครั้งที่คุยกับหลุยส์จะถอยออกมาก้าวหนึ่ง เพราะเราไม่ได้ดังไม่ได้สวย และตอบไม่ได้ว่า เราเป็นอะไรกัน แถมมีกระแสมาตลอดว่า เราไม่เหมาะสมกันแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเราคู่ควรกับหลุยส์แค่ไหน